เจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
และบนเวทีคอนเสิร์ตในงานแบบนี้เนี่ย เออมันมีอะไรมากกว่าแค่การร้องเพลงให้จบๆไปนะ
อือฮึ
มันคือบททดสอบฝีมือของศิลปินเลยครับ ว่าจะเอาคนดูอยู่ไหม จะเชื่อมต่อกับคนดูตรงนั้นได้ยังไง
ซึ่งคืนนี้ที่เราจะมาคุยกันศิลปินลูกทุ่งสาวต้นข้าวสุปรียาเนี่ยแหละค่ะ ที่แสดงให้เห็นศาสตร์และศิลป์ตรงนี้ได้แบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ คือดูแล้วรู้เลยว่าทุกอย่างมันผ่านการคิดมา แต่ในขณะเดียวกันมันก็ดูเป็นธรรมชาติมาก
งั้นวันนี้เรามาลองไล่เรียงกันดูดีกว่าค่ะ ตั้งแต่บรรยากาศก่อนที่เธอจะขึ้นเวทีเลย ซึ่งอันนี้ก็สำคัญมากนะ
สำคัญมากครับ เพราะมีศิลปินมาอุ่นเครื่องไว้ดีเลย
ใช่ค่ะ แล้วจากนั้นเราค่อยเจาะลึกไปที่การแสดงของน้องต้นข้าวแบบเต็มๆ ตั้งแต่การเปิดตัว การคุยกับแฟนเพลง
ไปจนถึงช่วงเวลาสำคัญที่เธอประกาศความสำเร็จครั้งใหญ่บนเวทีนั้นเลย ดีเลยครับ
งั้นเราเริ่มกันที่ศิลปินที่มาเปิดเวทีก่อนเลยนะคะ
ได้เลยครับ เพราะการจะเข้าใจโชว์หลักได้ดีขึ้น เราต้องเข้าใจก่อนว่าคนดูถูกบิ้วอารมณ์มาแบบไหน
ก่อนที่น้องต้นข้าวจะขึ้นเวทีมีศิลปินรับเชิญคนหนึ่งที่มาสร้างบรรยากาศได้ดีมากๆเลยค่ะ เธอคือน้องปัน
อ๋อ ศิลปินสาวน้อยวัย สิบเจ็ด ปีจากราชบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอขึ้นมาบนเวทีก็แนะนำตัวอย่างน่ารักเลย สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปันค่ะ มาจากจังหวัดราชบุรี ตอนนี้อายุ สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ
อือหือ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัว
ใช่ค่ะ บอกว่าอยากฝากพ่อแม่แม่เอ็นดูหนูอีกสักคนด้วยนะคะ คือเป็นการเปิดตัวที่นอบน้อมแล้วก็น่าเอ็นดูมาก
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือการเลือกเพลงของเธอครับ เธอไม่ได้เลือกเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะ
อืม
แต่เลือกเพลงที่ทุกคนคุ้นหู เริ่มจากถนนคนฝันของตั๊กแตนชลดา
อ๋อ เพลงนี้ดังมาก
ใช่ครับ แล้วก็มีเพลงของสิริพรอำไพพงษ์แล้วก็ปิดท้ายด้วยเพลงอมตะอย่างนักร้องบ้านนอกของพุ่มพวงดวงจันทร์
คือเลือกเพลงมาแบบนี้มันเหมือนส่งสัญญาณให้คนดูเลยว่าเราพวกเดียวกันนะ
ถูกต้องครับ เป็นเพลงที่คนดูร้องตามได้ เต้นตามได้ มันทลายกำแพงไปได้เยอะเลย
แล้วการพูดคุยเล็กๆ น้อยๆ แบบนั้น มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะสำหรับศิลปินเปิดเวที
สำคัญมากครับ เพราะมันคือการสร้างความสัมพันธ์เบื้องต้นเลย ในงานสเกลแบบนี้ที่คนดูหลากหลายมาก
ใช่ค่ะ มีทุกวัยเลย
ๆ ใช่ครับ การให้พวกเขารู้สึกว่าเป็นกันเองตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยคือกุญแจสำคัญเลย น้องปันไม่ได้แค่ร้องเพลงนะ
อือหือ
เธอพยายามเชื่อมต่อกับคนดูตลอดเวลา มีการถามว่ามาจากไหนกันบ้าง พอได้พวงมาลัยมาก็ขอบคุณอย่างจริงใจ
มีช็อตหนึ่งที่น่ารักมากเลยค่ะ คือมีคนให้พวงมาลัยเป็นขนมข้าวเกรียบ
อ๋อ ผมเห็นเหมือนกัน
เธอก็รับมาแล้วพูดว่า อันนี้เป็นพวงมาลัยที่หนูชอบมากๆเลยค่ะ อร่อย คือมันเป็นโมเมนต์เล็กๆ ที่จริงใจมากเลยนะ
ใช่ครับ มันทำให้คนดูยิ้มได้เลย สะท้อนวัฒนธรรมหน้าเวทีแบบไทย ๆ ที่อบอุ่นมาก
จริงๆ ค่ะ
ผมว่าน้องปันทำหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์แบบเลยนะ คือไม่ได้แค่มาคั่นเวลา แต่เป็นการพรวนดินเตรียมความพร้อมให้ผู้ชม
อืม ใช้คำว่าพรวนดินเลย
ครับ ให้ผู้ชมเข้าสู่โหมดของความสนุกสนาน พอคนดูอารมณ์มาแล้วเนี่ย การส่งต่อเวทีให้น้องต้นข้าวมันก็เลยราบรื่นและทรงพลังขึ้นไปอีก
พอสิ้นเสียงน้องปันปุ๊บ บรรยากาศเปลี่ยนเลยค่ะ สัมผัสได้เลยว่าพลังงานของคนดูพุ่งขึ้นมารอศิลปินหลักแล้ว
แล้วการเปิดตัวของน้องต้นข้าวก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลย
ใช่ค่ะ มีเสียงประกาศดังกระหึ่มแนะนำธิดาลูกทุ่งสาว ต้นข้าวสุปรียา เปิดตัวมาด้วยเพลงที่แสดงความเคารพสถาบัน ดูสง่างามแล้วก็ยิ่งใหญ่มาก
แต่พอเพลงนั้นจบปุ๊บนะ เธอสลัดภาพความสง่างามนั้นทิ้งเลย แล้วเปลี่ยนเป็นโหมดกันเองทันที
เร็วมากค่ะ เดินมาหน้าเวทีแล้วทักทายแฟนๆ ด้วยประโยคแรกว่า เหมือนไหมคะ เหมือนเสียงต้นข้าวไหมคะ
ซึ่งมันฉลาดมากนะ เป็นการแซวตัวเองแบบน่ารักน่ารักว่าเสียงจริงกับเสียงในโซเชียลเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะ เป็นการทลายกำแพงที่เหลืออยู่ลงทันทีเลย ทำให้คนดูรู้สึกว่าเธอเข้าถึงง่ายมาก
แล้วความไวในการตอบสนองเฉพาะหน้านี่สุดยอดเลยครับ
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ มีคุณแม่หน้าเวทีตะโกนขอเพลงแล้วยื่นรางวัลให้ร้อยบาท
อ๋อ ช็อตนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เธอก็จัดให้ทันทีเลยนะ แถมยังหยอกกลับไปอีกว่า ร้อยหนึ่งสองท่อนพอไหมแม่
<laughs> แล้วคุณแม่ก็ให้เพิ่มอีกร้อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ เธอก็พูดติดตลกว่า ต้องร้องอีกท่อนหนึ่งมั้งเนี่ย บรรยากาศตรงนั้นคือกลายเป็นกันเองและสนุกสนานมาก
เสน่ห์ของการแสดงสดมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เรื่องที่ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ แล้วศิลปินจัดการกับมันยังไง ซึ่งน้องต้นข้าวทำได้ดีมากเลย
มันทำให้โชว์มีชีวิตชีวาไม่แข็งทื่อ
ครับ แล้วยังมีอีกมุกหนึ่งที่น่าสนใจคือ การสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนในพื้นที่ เธอแกล้งถามผิดจังหวัด
อ๋อ ที่ถามว่าสมุทรปราการใช่ไหมคะ
ใช่เลย คนดูก็ตะโกนแก้กันใหญ่เลยว่า สมุทรสาคร
แล้วเธอก็เฉลยว่า เราก็อุตส่าห์แกล้งเรียกผิด
เป็นมุกคลาสสิกที่ได้ผลเสมอเลยนะ เพราะมันทำให้คนดูรู้สึกมีส่วนร่วม ได้ตะโกน ได้หัวเราะ
จริงค่ะ หลังจากสร้างเสียงหัวเราะแล้ว เธอก็กลับเข้าสู่โหมดจริงจัง กล่าวขอบคุณคณะกรรมการวัด แล้วก็นำเข้าสู่ช่วงที่ดิฉันคิดว่าเป็นไฮไลท์ทางอารมณ์ของโชว์เลย
คือการเล่าเรื่องส่วนตัวที่ผูกโยงกับบทเพลงของราชินีลูกทุ่ง
ใช่เลยค่ะ
ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากนะครับ การที่เธอเล่าว่าโตมากับเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์
อือฮึ
เพลงแรกในชีวิตที่จำได้คือเพลงกล่อม แล้วเพลงแรกที่หัดร้องคือเรียงความเรื่องแม่
มันไม่ใช่แค่การบอกว่ามีใครเป็นไอดอลนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการประกาศรากเหง้าของตัวเองเลย ในยุคที่เพลงลูกทุ่งมีหลายแขนงมาก
ใช่ มีทั้งลูกทุ่งอินดี้ ลูกทุ่งป๊อป
การที่เธอยืนยันว่ารากของเธอมาจากพุ่มพวง มันคือการสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็สร้างความผูกพันทางใจกับแฟนเพลงลูกทุ่งกลุ่มดั้งเดิมได้มหาศาลเลย
เหมือนเป็นการบอกว่า ฉันคือลูกทุ่งแท้ๆที่มีที่มาที่ไป ไม่ใช่แค่ศิลปินที่มาร้องเพลงแนวลูกทุ่งเฉยๆ
ใช่เลยครับ มันคือการสร้าง authenticity หรือความจริงแท้ให้กับตัวเอง แล้วพอเธอสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ตรงนี้สำเร็จนะ สเต็ปต่อไปก็ฉลาดมาก
คือการพิสูจน์ฝีมือให้เห็นกันจะจะ
ด้วยเพลงอนิจจาทิงเจอร์สินะครับ โอ้โห เพลงนี้คือยากจริง
ยากมากค่ะ แล้วเธอไม่ได้แค่ร้อง แต่ยังอธิบายให้คนดูฟังด้วยว่า เพลงนี้ร้องยากมากๆ เพราะว่ามีทั้งโน้ตสูงแล้วก็ต่ำเยอะ
ซึ่งมันดีมากเลยนะทำให้คนดูที่อาจจะไม่ใช่สายเทคนิค ได้เข้าใจว่าสิ่งที่กำลังจะได้ฟังเนี่ยมันไม่ธรรมดา
เป็นการให้เกียรติคนฟังด้วย
ผมว่าเป็นการวางลำดับโชว์ที่ยอดเยี่ยมมากครับ คือ หนึ่ง สร้างความเป็นกันเอง สอง สร้างความผูกพันทางอารมณ์ผ่านเรื่องแม่ผึ้งเพื่อพิสูจน์หัวใจ
แล้วก็สาม
และ สาม โชว์ทักษะการร้องขั้นสูงด้วยเพลงยากเพื่อพิสูจน์ฝีมือ พอทำแบบนี้ได้แล้ว หลังจากนั้นก็กลับไปสู่โหมดสนุกสนานชวนคนมาเต้นรำกัน
เป็นการควบคุมไดนามิกของโชว์ได้อยู่หมัดเลย แล้วก็มาถึงช่วงที่ดิฉันว่าพีคที่สุดในคืนนั้นเลยค่ะ
อือหือ
น้องต้นข้าวใช้เวทีนี้ประกาศข่าวดีที่สำคัญมาก เธอบอกว่าเธอเพิ่งรับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการโหวตของไทยรัฐทีวี
สาขาลูกทุ่งหมอรำ
ใช่ค่ะ
โมเมนต์นี้สำคัญมากครับ และวิธีที่เธอสื่อสารเรื่องนี้ก็สำคัญยิ่งกว่าอีก
แทนที่เธอจะบอกว่า ฉันทำได้แล้วหรือขอบคุณสำหรับรางวัล
ใช่ครับ เธอกลับพูดประโยคที่ทรงพลังมากว่า หนูขออนุญาตมอบรางวัลนี้ให้แก่แฟนเพลงของหนูทุกๆคนเลย
อืม
เพราะถ้าไม่มีแฟนเพลงของหนู คงไม่มีทางได้รางวัลนี้มาได้อย่างแน่นอน คำพูดนี้มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะ
มันไม่ใช่แค่การขอบคุณ แต่คือการยกความสำเร็จทั้งหมดให้แฟนคลับเลย
ถูกต้องครับ เป็นการเปลี่ยนสถานะจากศิลปินที่ได้รับการสนับสนุนมาเป็นทีมเดียวกันที่สู้มาด้วยกัน
บรรยากาศตอนนั้นคือคนดูเฮลั่นเลยค่ะ แล้วเธอก็ต่อยอดจากตรงนี้ได้ทันที
คือบอกข่าวต่อว่าพรุ่งนี้จะได้ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ใช่ค่ะ ชวนให้แฟน ๆ ไปติดตามซื้อหากัน เป็นการเปลี่ยนพลังใจให้กลายเป็นการสนับสนุนที่จับต้องได้ในทันทีเลย
และมันยังไม่จบแค่นั้นนะ เขายังพูดถึงการแข่งขันอีกรายการหนึ่งของอสมท คือ Nine Entertain Awards
อ๋อ อีกหนึ่งเวทีใหญ่เลย
ครับ การที่เธอเอ่ยถึงรางวัลนี้ทันที มันเป็นการส่งสัญญาณว่าเธอตั้งเป้าไปที่ระดับประเทศแล้ว และเป็นการบอกแฟนคลับว่า ชัยชนะครั้งนี้สุดยอดมาก แต่เรายังมีศึกครั้งต่อไปที่ต้องช่วยกันนะ
แต่มันก็น่าสนใจนะคะว่า วิธีการแบบนี้ที่พึ่งพาพลังโหวตจากแฟนคลับเป็นหลักเนี่ย มันจะยั่งยืนแค่ไหน มันสร้างแรงกดดันให้ทั้งตัวศิลปินแล้วก็แฟนคลับเองหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ผมว่านี่อาจจะเป็น new normal หรือบรรทัดฐานใหม่ของวงการเพลงยุคนี้ไปแล้ว โดยเฉพาะสายลูกทุ่งที่ฐานแฟนคลับเหนียวแน่นมาก
พร้อมทุ่มเทมาก ๆ
ใช่ครับ มันเป็นดาบสองคม ด้านหนึ่งมันสร้างความผูกพันที่แข็งแกร่งอย่างที่เราเห็นนี่แหละ แฟนคลับรู้สึกเป็นเจ้าของความสำเร็จร่วมกัน แต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็สร้างแรงกดดันมหาศาล
อืม เข้าใจเลยค่ะ คือมันเป็นการบริหารจัดการชุมชนแฟนคลับ ที่ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์จริง ๆ ซึ่งในคืนนั้นน้องต้นข้าวทำได้ดีมาก
ใช่ครับ
แล้วอีกอย่างที่ดิฉันประทับใจ คือความเป็นมืออาชีพของเธอที่ไม่ลืมทีมงานเบื้องหลังเลย
ใช่ครับ การที่เธอกล่าวถึงวงดนตรีของเธอทั้งสองวงคือ สุปริยาแบนด์และวงสองสุพรรณโชว์
แล้วยังขอบคุณไปถึงทีมงานเครื่องเสียง เวที แสงสี แล้วก็ทีมรักษาความปลอดภัยด้วย
มันทำให้เห็นวุฒิภาวะของเธอเลยนะ คือเธอรู้ว่าความสำเร็จของการแสดงสด มันไม่ได้เกิดขึ้นจากเธอคนเดียว แต่มาจากทุกคนที่เป็นทีมเดียวกัน การให้เกียรติคนทำงานเบื้องหลังแบบนี้ มันซื้อใจคนได้จริง ๆ ครับ
เป็นการปิดท้ายการแสดงที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ มีการร้องเพลงอำลา กล่าวขอบคุณชื่องาน งานประจำปีปิดทองหลวงพ่อสำริดวัดนาโคก และขอบคุณชาวสมุทรสาครทุกคน
มันทำให้คนในพื้นที่รู้สึกดีและประทับใจมาก
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมด การแสดงของน้องต้นข้าวในคืนนั้น มันคือ masterclass ของการเป็นศิลปินยุคใหม่เลยนะคะ
ๆ ใช่เลยครับ คือเธอมีครบทุกมิติ มีเสน่ห์เฉพาะตัวที่เข้าถึงง่าย มีทักษะการร้องเพลงที่ยอดเยี่ยม
มีความสามารถในการเล่าเรื่องที่เชื่อมโยงกับรากเหง้าของตัวเอง
ทั้งหมดนี้ถูกหลอมรวมอยู่ในการแสดงสดเพียงชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น
ใช่เลยค่ะ เธอแสดงให้เห็นว่าศิลปินลูกทุ่งยุคนี้ต้องเป็นมากกว่านักร้อง แต่ต้องเป็นทั้งนักสื่อสาร นักการตลาด และผู้นำชุมชนแฟนคลับของตัวเองไปในเวลาเดียวกัน
เป็นส่วนผสมที่หาได้ยากและน่าทึ่งจริง ๆ ครับ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าทึ่งกว่านั้น แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อนะครับ
อะไรเหรอคะ
คือหลังจากที่การแสดงที่ดูเป็นธรรมชาติ และเต็มไปด้วยพลังงานนี้จบลง ทีมงานของน้องต้นข้าวมีการพูดคุยกัน เพื่อรีบเก็บของแล้วก็ออกเดินทาง
อ๋อ
เพื่อไปแสดงต่อในงานที่สองทันทีในคืนเดียวกัน
โหย นั่นหมายความว่า พลังงานทั้งหมด รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และการแสดงที่ดูเหมือนไม่มีความเหนื่อยล้าเลยที่เราเห็นบนเวที
ครับ
เบื้องหลังม่าน มันคือตารางงานที่แน่นเอียด ความเหนื่อยล้าสะสม และความทุ่มเทที่หนักหน่วงขนาดไหน นั่นคือคำถามที่ทำให้เรามองการแสดงของศิลปินเปลี่ยนไปเลยนะคะ
อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเออเอ้าไม่มีเลยเหรอ อยากเจอคนจริงใจ มีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยถ้าแถวเนี้ยไม่มีคนจริงใจอ่ะอย่างน้อยมีหนู